โอ้
ไอ้ปึงจึงปันทางงแหแบบนี้
ยช่วงสุดท้ายนะคะไลฟ์สด
โอ้ ปันนกแอ่นบินเกี่ยวแล้วทานี่
โอ้
เพื่อนแล้ว
ย
จู
ขาดแต่สุดเพชร
ดังควายแต่ว่า
เออ
เขาขึ้นนั่นจานให้เฮาแท้
มือ
เออ
เออ
เดี๋ยวบอกว่าน่ะไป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 นี่เอาบิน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 
เออ
เอาเกี้ยว
เฮ้เฮ้เฮ้
บินเอาบิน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 
โอ้ยบิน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  มามามาเข้ามาเข้ามากูต่อมาทางนี้บินแล้วบินแล้ว
มาพี่ไอเราไหม สองพี่บาทไปก่อน
ไม่คนละคนเลยเราเนี่ย
โอเคมา
ไป
เอามา
พี่ไอไปก่อนพี่ไอไปก่อนสิ
โอ้ยไปเถอะ
ไปไปไป
ว่ามันนานมากแท้ไปก่อนครับว่า
นี่นางไหนางไหนางไห
คนถ้าพุ่นยังบ่สะใจไปฟ้อน
เมื่อกี้เป็นนายโอ่งกับนางโอ่งนะคะตอนนี้ดูนางไหนะคะ
พี่บาทไปก่อนเลยนะ
นี่
มันจะถ่าย
นางไหนางไห
เฮ้เฮ้พรุ่งนี้ไฟมาเกี่ยวพี่ไอ้แน่
เอาแม่สิพี่ว่าเกี่ยวน้องแม่ แม่นี่ยังบ่ที่ ปรารถนาลำมวย
เอ้า
โอ้ยผู้บอลเกี่ยวก็ได้เนาะ
ปาดปาดแม่ขอร้องอย่าเตะขาลูกอย่าเตะขาหนูใส่กระโปรง
อย่าเตะขาเด้อมันบ่ได้ใส่ส่งเด้อนั่น
พี่มันจะไปแล้ว
มาบาท
โอ้ยบิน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 
ไม่เจ็บจะพี่ไอนะคะ เดี๋ยวรอเวลาเลยค่ะ มีแค่ท่าก่อนนะ
โอ้ผ่านมาแล้วมาบาทนี้เล็กน้อย
พอลำเพลินน่ะ
ตอนนี้ไปพบกับสมิงลูกลิงกัง
แป๊บนึงแป๊บนึงเช็ดท่าก่อน เช็ดท่าก่อนเพราะลำเพลินน่ะ
ไปไป
มา
พิธาได้ดิบัดนี้ดิ
เออ
อะไรนะท่าอะไรนะเขาเรียกว่า
ลำเพลิน
ลำเพลินกับนักมวยมาต่อกันนะคะ
ลูกงามแต่ว่า ลูกฟอนงามแต่บัน
แล้วมาฟ้อนเกี่ยวกันเรา
โอ้ยสมิงลูกลิงกังกับพ่อสมิงลูกลิงกังบัน
ไม่ฟังไม่หรอไม่มียังทางไหน
สมิงสมิง สมิงเนี่ยนั่น
ขอบคุณ Super Thanks นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ Super Thanks ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
กินแน่เด้อ งดงามเบอร์ทุกคนเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่อดทนดูพวกเรานะคะ
มุนอุ้ยปุ้ยมันเดินสินมานี่พี่น้องเลย
โอ้ย
พอก็เมียปลาถิ่มเลยวันนี้ย้อนเลยแล้วอ่ะ
พวกเรายึดแล้วใช่ไหม
เจงกิ่งสองสอนนี่
โอ้ย
เดี๋ยวหนูรำมวยให้ดูนะคะ
นายสมิงลูกลิงกังเว้ย สมิงลูกลิงกังนี่อดอัวมูขนาดเลย
เออ เอาฉบับใช่ไหมเออ
เอาละเว้ยรับมวยแล้วเว้ยทางหุ่น ฮักบาน
เออรับมวยเหรอเดี๋ยวบัดนี้เอาแม่เอาแม่ปาดเอาแม่ปาด ไฟถึงเงินกับไฟแดงเอาแม่ปาด
นักชกจากฝ่ายแดงมาจากศรีสะเกษ
จะบ่หูว่าใครเป็นไผ
ไอ้น้อยสอนนบักนาวที่จะพบ
เอาปาดแล้วมันยอมแพ้ดิเบิ้ง
กันครับสมิงลูกลิงกัง
ปาดมันก็ไม่ยอมแพ้นะมันมาแล้วนะ
โทษนะ มัดสามมาสินได้อย่างดีบ้านี่ มาแล้วครับสมิงลูกลิงกังฝ่ายน้ำเงิน ฝ่ายแดงนักชกจากศรีสะเกษ ไอ้น้อยนนมะนาวยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นแล้ว
กติกาของเราคือห้ามชกใต้เข็มขัดนะคะ
เอาตีมวยมันบ้าหมูบ่นี่ มันบ้าหมูหรือบ่นั่น เอาฟอนสวยๆอีหลาฟอนสวยๆทั้งหน้าเขานี่ โอ้ เหนื่อยได้สวยๆเนี่ย
โอ้ยบิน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  โอ้ยบิน
ไปไม่เจียวอ่ะ
ฮะบ่แม่บ่เฮ็ดดอก
เมนบอ
แม่
โอ้
เจ้าเฮ็ด
บ่เฮ็ดดอก
ยแม่ผู้เขียวผู้งามมันสิไม่เฮ็ดจังได๋
เมนบอ
มันหาเห็ดตัวตีเลย
คนเกือบใส่รถ คนเกือบใส่รถใหญ่
มันจะฟันเกี่ยวกับไม่เจียว
อ่ะไปแม่เป็นผู้ชายหนูเป็นผู้หญิง
ที่ก่อนจะบอกกันนะ
บ่สิพี่บ่ฮู้จักฟ้อนดอกสิฟ้อนแนวใดเว้ยเฮ็ดนำบ่เป็นดิ
เฮ็ดบูหูอีกได้
บ่เฮ็ดบ่เป็นดอก
อ้าวที่ดาเกี้ยวไม่เจียว
คนละท่าคนละท่าคนละท่า
เมนบอ
ฟ้อนบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็นรีเวอร์
อือฮึฟ้อนบ่เป็นฟ้อนบ่เป็น
ผ่านมาเป็น
อาเดี๋ยวขึ้นไปก่อนเลย
ย้อนก็จักย้อนแนวใดดอกย้อนนำบ่เป็นดอก
เป็นยังนี่
ฮะ
ไอ้ยาสลัน
อยู่
เพลงอะไรไม่เคยฟังเลยอ่ะ
แน่แน่แน่ข้างนี้อยู่
เอ้า
พอแล้วเพลงนี้มา
พอแล้วค่ะไป
เออ
อ่า
เพลงสุด เพลงสุดท้ายที่เราจะส่งพ่อแม่นอนเพลงอะไรนะคะ
มันไม่มีคาราโอเกะอะค่ะ
ไม่มีคาราโอเกะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแล้วก็
เพลงนั้นก็ไม่มีเหรอหอบฝันก็ไม่มีเหรอ
หอบฟันไหมหอบฟัน หอบฟันได้นะ
หอบฝันได้อยู่นะคะหอบฝันนะส่งพ่อแม่
หอบฟัน
หอบฟันข้ามโขง
เข้านอนนะ
คาราโอเกะ
เอาไปเลย
ลูกสาวบ้านนอกต่อเรือชีวิตออกจากนาบ่ฮู้ว่าลมแห่งโชคชะตา สิพาไปจังใด ต่อ จากนาลาทินก้มกราบลงดินกราบลาแม่พ่อที่
กลับลาแม่ ยิบดินใส่หัวแล้วตั้งตัว
ใส่ ผ่านตม
ผ่านตมโบกมืออา
โบกมืออาลัย
ลัย
อยากเย็นแสนเข็ญชีวิตลำเค็ญคนพเนจรสู่กรุงเทพสักย้อนกลับไป ให้คนทางบ้านอยู่ดีกินด
ขอบคุณ Super Thanks ค่ะ
ี อยู่ในความฝัน มีบ้านงามๆหนึ่งหลัง รถจักรหนึ่งคันเติมหวังให้แม่พ่อเพิ่นพอได้ขี่เหนื่อยยากบ่ท้อเพื่อวันรอต้องทำให้ดี มีแอบร้องไห้เมื่อเจ้านายด่าซ้ำยำยี แต่ยังเป็นลูกจ้างที่ดี เพื่อรอฝันคืนเมื่อบ้านเฮา สาวลาวคนนี้จะสู้ภักดีเพื่อคนข้างหลัง ลำบากส่ำใด ก็ตามสร้าง ทุกสิ่งที่หวังต้องบ่สูญเปล่า หากคือฝันไว้บ่โดนคงได้คืนเมื่อบ้านเฮา บอกกับใจสู้เด้อสาวลาว ให้สมหอบเอาฝันข้ามโค้งมา ขอบคุณกำลังใจจากอเมริกานะคะ
ขอบคุณค่ะ
ส่งท้ายพ่อพ่อแม่แม่พี่น้องเขานอนด้วยเพลงหอบฝันข้ามโขงค่ะขอบคุณที่อยู่นำกัน
นอนหลับฝันดีว่าซั่นเพิ่นว่าขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณที่อยู่นำกันมาจนถึงวินาทีสุดท้ายด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ท
นอนหลับฝันดีกันสุผู้สุคนค่ะ
นฟังพวกเรานะคะ
<laughs> นอนหลับฝันดีกันสุผู้สุคนเด้อค่ะ ฝากตอนพี่น้องทางไลฟ์สดค่ะ อยู่ในความฝัน มีบ้านงามๆหนึ่งหลัง รถจักรหนึ่งคันเติมหวัง ให้แม่พ่อเพิ่นพอได้ขี่เหนื่อยยากบ่ท้อเพื่อวันรอต้องทำให้ดี มีแอบร้องไห้เมื่อเจ้านายด่าซ้ำยำยี แต่ยังเป็นลูกจ้างที่ดี เพื่อรอฝันคืนเมื่อบ้านเฮา สาวลาวคนนี้จะสู้ภักดี เพื่อคนข้างหลังลำบากส่ำใด ก็ตามสร้าง ทุกสิ่งที่หวังต้องบ่สูญเปล่า หากคือฝันไว้บ่โดนคงได้คืนเมื่อบ้านเฮา บอกกับใจสู้เด้อสาวลาว ให้สมหอบเอาฝันข้ามโค้งมา ราตรีสวัสดิ์นี้ได้รบกวนหลาย หลายผลงาน ไม่รู้ค่ะ
ขอบคุณความรักความแพงที่มอบให้พวกเฮาบ้านศรีวิไลกันแล้วกันเด้อครับเดี๋ยวมื้ออื่นไปพ้อกันอยู่งานสำหรับมื้อนี้
ค่ะ
สำบาย
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
หารุ่นเลขมืออื่นนะคะ
วู้นน่ะอู้จักแม่เพิ่นหลับไป
บ๊ายบาย
อ้าว สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ป้าต้องขึ้นยอง